นี่ครับมาดูวิธีการทำเลยนะครับพี่ทำให้สมชื่อต้องไวๆหน่อยพี่ปุ๊บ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 นี่ครับท่านผู้ชมครับไวจริงๆ เอาแล้วครับดูนะครับท่านผู้ชมครับ
<laughs>
ครับการตัดปลาท่องโกหลังจากนั้น
ทำเร็วๆไปเลย
อย่างนั้นเรียกอะไรใส่น้ำเพื่ออะไร
อันนี้น้ำมนต์เจ็ดป่าช้าครับ
น้ำมนต์เจ็ดป่าช้าใครจะไปกินพี่
เพื่อให้มันติดกันนะครับผม
อ๋อเขาพูดเล่นนะครับไม่ใช่น้ำมนต์หรอกครับเป็นน้ำธรรมดาเนี่ยน้ำกายสิทธิ์ธรรมดานี่เองครับท่านผู้ชมเอาละครับท่านผู้ชมแปะเข้าไปอยู่แล้ว
ใช่ครับผม
แค่แปะก็อยู่แล้วเหรอครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ครับผม
อาชีพง่ายๆนะ
สร้างรายได้
สามารถทำให้คนเราร่ำรวยได้
ใช่แล้ว
ถ้าขยันถูกไหมครับ
ถูกครับ
ถึงจะได้
ไม่ดำ
ไม่ดำ
ไม่เหม็นฉิว
ปกติพี่ขายก็แบบนี้เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนน้ำมันทุกวัน
ใช่ครับน้ำมันใหม่ครับผม